สวัสดีครับลุงปุ๊นะ กับ patch ใหม่ภูเขาไฟสำหรับใครที่กำลังจะหาวิธีมาหมู่บ้านใหม่ มาเดี๋ยวลุงพาไปทำกัน สำหรับใครที่จะไปหมู่บ้านใหม่นะครับ เราต้องไปคุยกับ NPC ชื่อว่า Ferryman เป็นคนขับเครื่องบินเฮ้ใช่ไหมไม่ใช่คนขับเรือครับเราใช้ทางเดินเรือก็จะพาเราไปเกาะใหม่แต่สำหรับใครที่ไปไม่ได้นะตามลงมาเลย จากนั้นเราก็รับ quest NPC Lightkeeper นี่คนนี้เลยเขาบอกว่าตอนนี้ประภาคารกำลังพังอยู่โปรดช่วยหาลูมินัมมาให้เขาเพื่อเขาจะได้ซ่อมไฟประภาคาร มาถึงจุดนี้เด็กๆ respawn ดีกว่าครับเพราะว่าบันไดมันชอบติดครับ บันไดมันแคบลุงตัวใหญ่เกินไป คลิป สำหรับคำถามต่อไปแล้วลูมินัมหายังไงครับ ลูมินัม นี่เลยตรงนี้เลยปัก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  ลุงแปะไว้ให้แล้วลูมินัมนะหาตรงนี้นะหากันด้วยนะ คุยกับ NPC คนนี้เลยพี่ครับพาผมไปหน่อยครับผมต้องการจะขึ้นเรือครับ ปึ๊บ มาถึงจุดนี้ จงพูดว่าโอจูโด ถ้าไปทางซ้ายเราจะเป็นแหล่งขุดแร่มันอยู่ในถ้ำของภูเขาไฟนะครับไปทางซ้ายจะมีพั่วใหม่แล้วก็กระทะใหม่อยู่ตรงนั้น ส่วนถ้าใครมาทางขวาก็จะเจอหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านสำหรับโนซีที่สามารถมาขุดเพื่อปั๊มเงินได้นะครับเป็นแหล่งฟาร์มเงินที่ไวมากสำหรับ starter ครับ จ้าขอบคุณครับวันนี้จบเท่านี้แหละบ๊ายบาย